ตำรวจปคบบุกตรวจค้นคลินิก สอง จุด รวบ สอง หมอเถื่อน เปิดคลินิกรักษาโรคให้ประชาชน สืบเนื่องจากกองกำกับการ สี่ กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภค ได้รับการประสานงานจากกรมสนับสนุนบริการสุขภาพ ว่ามีประชาชนแจ้งเบาะแสให้ทำการตรวจสอบคลินิกที่เปิดดำเนินกิจการโดยไม่ได้รับอนุญาต และรักษาโดยแพทย์ซึ่งไม่มีใบประกอบวิชาชีพ ในพื้นที่เขตลาดกระบัง กรุงเทพมหานคร และอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีจึงลงพื้นที่ทำการสืบสวน พบว่ามีการเปิดคลินิกโดยมีบุคลากรที่ไม่ใช่แพทย์ทำการรักษาให้แก่ประชาชนทั่วไปจริง จนนำไปสู่การตรวจค้นจับกุมจำนวน สอง จุด หนึ่ง คลินิกเวชกรรม ตั้งอยู่บริเวณถนนราชพัฒนาเคหะร่มเกล้า สามสิบเอ็ด พบว่าคลินิกดังกล่าวเปิดให้บริการแก่ประชาชนทั่วไปอยู่ และพบนายรัฐภูมิ สงวนนามสกุลอายุ ห้าสิบเอ็ด ปี แสดงตัวเป็นแพทย์ทำการตรวจรักษาเมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจทำการตรวจสอบพบว่าสถานพยาบาลดังกล่าวไม่มีใบอนุญาตประกอบกิจการ และใบอนุญาตดำเนินการสถานพยาบาล อีกทั้งแพทย์ที่ทำการรักษาโรคให้กับประชาชนทั่วไปนั้น ไม่มีใบอนุญาตประกอบวิชาชีพเวชกรรมแต่อย่างใด โดยนายรัฐภูมิรับว่าตนเองเคยมีประสบการณ์การทำงานในโรงพยาบาลกว่า สิบสาม ปี จากนั้นเดินทางไปศึกษาแพทย์ที่ต่างประเทศแต่เรียนไม่จบ ด้วยใจรักในวิชาชีพแพทย์และอยากมีกิจการเป็นของตัวเอง จึงมาเปิดสถานพยาบาลดังกล่าว และอ้างตัวเป็นแพทย์ รักษาประชาชนมาได้ประมาณ สาม เดือน เจ้าหน้าที่ตำรวจจึงได้จับกุมและตรวจยึดเครื่องมือแพทย์ ผลิตภัณฑ์ยาอื่นที่เป็นความผิด และเวชระเบียนผู้มารับการรักษากว่า สามสิบ รายการ สอง คลินิกแห่งหนึ่ง ตั้งอยู่บริเวณซอยไทยธานี หก ถนนนิคมอุตสาหกรรมนวนคร ตำบลคลองหนึ่ง อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี พบว่าขณะตรวจค้นคลินิกดังกล่าว เปิดให้บริการรักษาโรคให้ประชาชนทั่วไปอยู่ พบนายกฤษรันสงวนนามสกุลอายุ สามสิบหก ปี แสดงตัวเป็นแพทย์ ทำการตรวจรักษาประชาชนจากการตรวจสอบพบว่าสถานพยาบาลดังกล่าว มีใบประกอบกิจการสถานพยาบาล และใบประกอบกิจการดำเนินสถานพยาบาลถูกต้อง แต่นายกฤษรันซึ่งเป็นแพทย์ที่ทำการตรวจรักษายอมรับว่าตนเองยังไม่มีใบอนุญาตประกอบวิชาชีพเวชกรรมแต่อย่างใด เรียนจบระดับปริญญาตรีสาขาแพทยศาสตร์จากต่างประเทศ โดยอยู่ระหว่างฝึกงาน ณ โรงพยาบาลของรัฐแห่งหนึ่ง และอยู่ระหว่างเตรียมตัวสอบใบประกอบวิชาชีพ ในระหว่างรอสอบใบประกอบวิชาชีพ จึงทำการรักษาให้บุคคลทั่วไป เบื้องต้นผู้ต้องหาทั้งสองรายให้การรับสารภาพตลอดทุกข้อกล่าวหา การปล่อยให้บุคคลที่ไม่ใช่แพทย์มาให้บริการรักษา ผู้ดำเนินการสถานพยาบาลจะถือว่ามีความผิดตามพรบสถานพยาบาล พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ฐานปล่อยปละละเลยให้บุคคลอื่น ซึ่งไม่ใช่ผู้ประกอบวิชาชีพ ทำการประกอบวิชาชีพในสถานพยาบาล ระวางโทษจำคุกไม่เกิน สอง ปี หรือปรับไม่เกิน สี่หมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ และอาจมีคำสั่งทางปกครอง ให้ปิดสถานพยาบาลเป็นการชั่วคราว หรืออาจถึงขั้นเพิกถอนใบอนุญาตได้ โดยหากพบการกระทำความผิด พนักงานสอบสวนจะมีการออกหมายเรียกผู้เกี่ยวข้องมารับทราบข้อกล่าวหาต่อไป